ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะผมอยู่กับชมเดียครับนะแล้วตอนนี้เราจะมาเล่นเกม Plants vs Zombies สองนั่นเองเป็นยังไง โอเคมาเลยนะผมมาเราจะมาเล่นกันเลยนะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายเนาะ ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ได้อะไร เมื่อกี้เหมือนได้อะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย unlock แล้ว เอา ก็ล็อกแล้วใช่ปะ ใช่ไหมใช่ไหม อ่าล็อกแล้วว้าวล็อกแล้ว unlock แล้ว ฮ่า ใช่ไหมมาเล่นกันดีกว่านะ โอเค มาจะมาเล่นด่านนี้ผมด่านที่พอเราเล่นเสร็จปุ๊บจะได้แตงโมนะผมของพี่เต้เนาะ อันนี้ผมเล่นอยู่เนาะ โอเค โอเค ดัง โอเค โนโอ้โห ฆ่ามัน บางทีก็ตึกเกินไปเปล่าเนี่ย โอเคเอาใหม่ดีกว่านะ <laughs> เอาใหม่ดีกว่า <laughs> ขึ้นมาเร่งความเร็ว ก็เป็นไงบ้างครับผม ฆ่ามันเลยนะ เอ่อ ตรงนี้เลยครับผม โอเค นี่ ไม่อยู่ แหมตัวไฟฟ้านี่มันดีจริงเลย แต่ไฟฟ้าโจมตีแบบไม่ค่อยแรงผมไม่ค่อยแรงบ้าอะไรมันเบาเลยแหละนะ ตรงนี้ โอเค เอ่อ ชิบชิบโอ้โหเยอะขนาดนี้ต้องรอด อันนี้ แต่ละยาและ yes ผมจะพยายามไม่โดนกล่องเสียงผมกล่องนี้เนาะ ท่านผู้ชมน่าจะได้ยินเสียงแล้วเนี่ย อ่านั่นแหละนะผมผมจะพยายามไม่โดนเนาะ ว่า ผมผมเริ่มแบบสืบแล้วผมว่าทำไมผมกด dislike ผมเพราะว่าสิ่งนี้แหละผมสิ่งนี้ นะครับผม รู้ท่านผู้ชมได้ยินเปล่าถ้าไม่ได้ยินก็ขอโทษด้วยผมอาจจะเกิดเหตุผลอื่นนะ โอเค เอ่อตัวถังสองตัวบ้าไป ฆ่ามันเลย ตัวนี้ ต้องตายแล้วอ่ะแก เออ เฮ้ย เออโอเคดี เขาจะใช้สูตรส่วนนี้กับผมก็ก็ใช้ได้นะผม เพราะว่าผมก็ก็ไม่ได้ดราม่าขนาดนั้นเนาะ ว่ามันใช้สูตรนี้ก็ได้นะ อ่า โอเคนี่ จะรอดไหมเนี่ย ตัวถังสองตัว แตะไหม อู้เราต้องใช้ทำให้ตายเลย <laughs> เราได้แตงโมแล้ว เนี่ยเมลอน สุดแล้วมันเป็นแตงโมหรือเมลอนวะเนี่ย <laughs> watermelon ไม่มีมีแต่เมลอนนะ อ้ามีควาย ควายเหรอ ควายเก็บควายเกมนี้ผมก็เถื่อนเลยผม นี่ ริปเปอร์ อันอ่านถูกเปล่าเนี่ยน่าจะไม่ถูก
โอ้ยร้อนจังเลย
โอเคมาต่อกันเลยดีกว่านะ พรุ่งนี้ไฟดับเนาะผมจะไม่ได้อัดคลิปเนาะ พรุ่งนี้ก็จะไปเที่ยวอะไรเนาะท่านผู้ชม ก็ขอให้สนุกกับการไฟดับนะ ถ้าท่านผู้ชมอยู่เออ ถ้าท่านผู้ชมอยู่วันน้ำเย็นนะผมก็น่าไฟดับนะผม แตงโมนี่อยู่ไหนวะอ๋อเอาไปแล้ว เออเลยหนูเนี่ย เก็บตัวนี้มา น่าจะช่วยอะไรไม่ได้นะ แต่ก็เอามาก่อน เผื่อเผื่อได้ ตายแล้วท่านผู้ชมผมลืมเอาตัวยิงข้างหลังมา มามีบอกว่าเป็นควาย ปูดโอเคดี ใครกินข้าวอยู่ก็ขอโทษด้วยนะ ผมไม่ได้ตั้งใจแค่จะทำคลิปเอ่อให้ดูเฉยๆอ่าแพงแพงมาก อ๋อลืมไปตัวนี้โจมตีได้ดีกว่า ลองดู เลือดเลือดเท่าไหร่วะสามร้อยใช่ไหม เฮ้ย เลือดถึงกันนะ อุ้ยแรงขึ้นสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยโหด โหดจัดโหดจัดรัสเซีย โหดสัตว์รัสเซีย ใช้เป็นแตงโมไวมาก มามีบอกว่าเป็นควาย ไฟไฟไฟ เกือบเกือบเกือบ ทำไมหานี่ตึกจังวะไป ปืนใหญ่ปุ่มปั๊มบุ่มบ้าบุ่ม วัดไม่ตาย ขออนุญาตจังไว้เด็กเป็ด ต้องใช้ถ้าไม่ตาย <laughs> ยิงยิง อู้หูไฟอันใหญ่เหรอ ปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มปุ่ม อ่ะ เด็กเปรต ไม่ใช่อะไรนะไฟนี้ ทำไม่ตายอ่าไฟแรงสูง ปุ่ม โอ้ตอนตายไม่ใช่เล่นนะ คุ้มหน่อย เออ ใช้ดีกว่า ชิป เอาไม่โดนเหรอเห็นบุ้ม
ไม่ตายเหรอเวฟ
โอเค เก็บแตะ เย้ฮะ ที่ด่าแรกปลาปลาไปหกนาทีเลยแล้วมันตบ ไม่ไม่นี่มันสองด่านเลยด้วย ไอ้แก โอ้ยตัวบิ๊กหานี่แล้วเหรอเวน ดีกว่า ของมันดี <laughs> อืม เสร็จแล้วมันมันเลือดเท่าไหร่วะ อ้าว สองพันนะ มันแง่สิคือไม้อะใครมันจะแทงเยอะขนาดนั้นวะ ไม้บ้าไม่รู้เลือดเลือดโอ้โหน้อย แต่นี่มันสองพันเลยนะโหภาคสองนี่มันดีจริงว่ะ ขอไปฉี่ ขอไปปัสสาวะก่อนท่านผู้ชม นะแป๊บนึง โอเคมาแล้วผมหลังจากผมไปปัสสาวะมาโอ้ยมีตัวไก่ด้วย นะ เกี่ยวอะไรเนี่ยมะ
ดูไฟฟ้าอย่าเรียก
ฮะ
แล้วดูไฟฟ้า
ไม่เห็นเหรอ กินปากมาโคตรเหม็นเลยไปดิ คิดไม่ออกอ่ะเอาตัวนี้ไป <laughs> เต เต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  โอเค ซอมบี้มาแล้ว ว่าต้องผลิตไอ้ดอกทานตะวันนี้เยอะแหละ ทันไหมวะเนี่ย น่าจะไม่ทันเอาไปเข้าบนไป เป็นช้างอะ วุ้ม วุ้ม อุ้ยแรง ไก่มา เนี่ยนะไก่ ก็เอาแตงโมทำมาทำไมวะเนี่ย ทำมะเขืออะไรเนี่ย ไฟโอ้โห ฆ่ามาเลยไม่กัดเถื่อน สุดยอดไฟ เร็ว รุม รุม เป็นไก่ เค เอฟ ซี ไปใช้พวกโง่ ปุ้มบัมบุ้ม <laughs> ใครมันจะไม่รอไว้อะ โอ้ my god เย่ ทำไมต้องเอฟเฟกต์ full effect ขนาดนั้นวะ เช นี่ของดีจริงว่ะไฟ ชอบจริง อีกสักด่านนะ <laughs> มันจริงๆนี่ มันจะมีเงื่อนไขหนึ่งอีกอื่นๆด้วยไหม ถ้าปลูกเกินสองพืชสองพืชเหรอ ห้ามปลูกเกินสองต้นหรือเปล่า เห็นดู อ่า อันนี้ตัวหลักได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเอาตัวนี้อันนี้มาก่อน นี่ด้วย นี่นี่ เล่นได้แค่สองอย่างใช่ไหม ไม่ดิมัน มันบังคับให้เราเล่นเล่นเต็มอ่ะเออ เล่นเต็มที่กับชีวิตอ่ะเออ ฮะ พื้นห้ามตายเกินสองต้นหรือเปล่าน่าจะใช่ไหม เดี๋ยวลองวันดอกตัดมาก่อนอ่าใช่แล้วแปลแปลว่าพืชเนี่ยถ้าห้ามตายนั่นเอง เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู โอเคไป ถ้าใช่แล้วก็ อ่าจริงด้วย ความเข้าใจของผมนี่มันใช่แล้วนะผมผมมาถูกและทางแล้วนะผม โอเค โอเคทีนี้ก็วางแผนได้แบบสบายใจแล้ว ตึ๊ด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 เอามาอันนี้มาอันนี้ไม่ต้องอันนี้มาอันนี้มาอันนี้มา แตงโมอาจจะไม่ได้ใช้ อ่า นี่มา ไม่เอาดิอันนี้มันเสี่ยงจะแพ้มากเลยนะตัวนี้ ตัวไฟก็ด้วยมันต้องอยู่หลัง เออ ตัวไหนอีก แต่นี้ไม่ตัวไก่ไหม อืม อืมแค่นี้ก็ได้แค่นี้ก็ได้แค่นี้ก็ได้ ทำไปตามต้องการต้องการทำไปตายเร็วๆ เวยเนย เอามาแล้วเหรอ อันนี้ก่อน ไกลบ้าน
เล่นอยู่ไหนอ่ะ อ๋อเราอยู่ข้างนี้
ไก่ย่างท่าไก่
ไก่ย่างอยู่เขาไม่ใช่ไก่ย่าง ไก่ย่างไหน
ต้องพันตัวนี้ก่อน แตะ อ่า ทำไม่ตาย ทุยทุยทุย เออโอเค รอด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  อะไรเนี่ยหิวได้เหรอ ก็จะใช่นะ ยังไงวะ น่าจะต้องใช้เอ่อหมูนั่นอีกตัวหนึ่งเอามาวางวางซ้ำกันน่าจะหิวได้นะเชื่ออย่างนั้นนะ อืม อืม ด่านนี้ดูท่าเล่นยากน่าดูนะว่ามีตัวเก่าสองตัว อืม อืม โอเคต้องชมผมวางแผนไว้แล้วเนาะ โอเค <laughs> ติดรถรางเลยด้วย สวยเกมคิดว่าเราจะเล่นเหลี่ยมนะ แต่นี้ก็เล่นยากอยู่นะเนี่ยมีคลื่น มีเอ่อมีธงสองธง เห็นหลอดข้างบนไหม นั่นแหละสองธง มาแล้ว เอา ไฟไว้ตรงนี้ดีไหม อะไร อ๋อนั่นไงนั่นไง มันหิวได้ใช่ไหม อ่าเรามาด้วย หุ่ม แต่มาเลย อ่ะฮะ อ่าหิวได้ใช่แล้ว กลับมาอีกที ไม่เป็นไรพวกเดี๋ยวฉันรักษา <laughs> รักษาได้ เอ้ยของดี เย่บอย
เอ๊ะบอย
ชนะแล้ว
ไม่ใช่อยู่มาก
โอเคท่านผู้ชมก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ชอบวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ <laughs> กด subscribe ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็บ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่คราวหน้าเนาะแล้วก็ก็บ๊ายบายนะครับ
เย้